ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา ลองเล่นเกมใหม่นะ ตอนนี้ที่เขากำลังพูดถึงกันนะครับ ก็คือเกม Let's School นะครับผม ได้ยินมาคร่าวๆว่าเป็นเกมที่แบบให้เราจำลองการเป็นผอ.โรงเรียนบริหารโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะฮะ ยังไม่ได้ลองเล่น เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับ กด New Game กัน โอเค Career Mode โหมดผ่านด่านใช่ไหมแบบภาษาบ้านเรา โอเค ผมแปลไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ แบบว่าผมยังไม่ใช่แบบยังไม่เซียนภาษาอังกฤษมากสักเท่าไหร่ อาจจะแปลผิดๆขัดๆบ้าง หรือไม่ก็แบบแปลไม่ออกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม เลือกฉากเทือกเขาซากุระ Peony Spring เหรอ ไม่รู้ฮะ เอาเป็นเทือกเขาซากุระแล้วกันนะ เนินเขาซากุระ ความยากเอาเป็นระดับกลางนั่นแหละ customize ไม่มีนะฮะ เริ่มเล่นตามปกติแล้วกันนะ confirm ไป จดหมายจากผอ.คนเก่านะครับ เฮ้ย สวัสดี ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฉันเป็นผอ.คนเก่าของโรงเรียนของคุณ ตอนที่เธอได้อ่านข้อความนี้แล้วเนี่ย ฉันคงเดินทางไปท่องเที่ยวรอบโลกแล้ว คุณยังจำได้ไหม โรงเรียนร้างนั้นน่ะ ที่เราเคยเรียนด้วยกัน ที่นั่นน่ะ มันมีสมบัติซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งนะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยได้ช่วยชุบชีวิตโรงเรียนแห่งเนี้ย สมบัตินั่นก็จะเป็นของคุณเลย นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงเทคโอเวอร์ที่นี่ ทำให้ฝันของฉันเป็นจริงด้วยเถอะ โอเคครับ เหมือนว่าที่นี่มันมีอะไรสักอย่างใช่ไหม โอเค อ่ะ ก็ได้ continue ไป สร้างตัวละครนะฮะ Headmaster Information ข้อมูลเกี่ยวกับท่านผอ.ของเรานั่นเองนะครับผม ชื่อเอาเป็น ชื่อของเรานะฮะ Us Persist แต่ว่าเอาเป็นตัวละครผู้หญิงนะฮะ เราต้องเป็นตัวละครผู้หญิง เพราะว่าผมชอบตัวละครผู้หญิงอะนะ ส่วนสูงเอา ประมาณนี้ อ่ะ เล็กสุดเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> ผมชอบคนตัวเล็กอะ ทรงผมนะครับผม ผมลังเลระหว่างทรงนี้กับทรงนี้ว่ะ เฮ้ย โอ้โห ทรงนี้ เลิศ เอาทรงนี้เลย ทีนี้ชุดยูนิฟอร์มเหรอครับ clothing เสื้อ cloth เสื้อคลุมทำงานเนาะ อันนี้แล้วกัน มันมีนามบัตร มันดูเท่ดี มีนามบัตรนะฮะ แว่น ต้องใส่แว่นด้วย ต้องใส่แว่น แว่นเล็ก แว่นเหลี่ยมอะแว่นเหลี่ยมเล็ก เล็กใหญ่ เอาแว่นเหลี่ยมเล็กแล้วกัน ถัดไป School Information อันนี้เป็นนักเรียนของเราเหรอ โรงเรียนของเราจะชื่อว่าโรงเรียน Princess แล้วกันนะ โรงเรียนเจ้าหญิง Image ตาโรงเรียน โอเค เจ้าหญิงก็ต้องอย่างนี้ป่ะ เจ้าหญิงก็ต้องเป็นผู้หญิง โอเค เลือกสีฮะ เลือกสี เครื่องแบบนักเรียน อ๋อนักเรียนชายหญิงใช่ไหมฮะอ๋อเหมือนจะ custom ไม่ได้นะ custom ไม่ได้ด้วย เอาเป็นโอเคครับ confirm น่าจะหมดแล้วโอเค ไปต่อ เอาละครับตอนนี้เรานั่งรถบัสมาที่น่าจะเป็นโรงเรียนของเราปะ โหท่านผอ.ท่านตัวเล็กจังเลยท่านผอ.ตัวเล็กจัด Princess นะฮะว้าวนี่แหละฮะโรงเรียนเจ้าหญิงทำไมมันรกร้างจังเลยโอ้โหมันร้างมากเลยอะ คุณผู้ชมดูฮะมันร้างมากๆเลย เราเจอใครวะมิสลิน คุณคือผอ.คนใหม่ของที่นี่ใช่หรือไม่ ฉันคือมิสลินนะเป็นผู้ช่วยของคุณเอง ถ้าหากรู้สึกอยากจะถามอะไรฉันให้ช่วยอะไรให้ช่วยคุณแล้วก็ ถามได้เลยนะ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนโอเค ฉันเองก็ยังมือใหม่คือแบบยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นะฮะเนี่ย ฉันเองก็ยังมือใหม่อยู่แต่ว่า ก็จะทำให้มันดีที่สุดเลย ครับ ตึ้ง เมื่อกี้น้องแบบน้องลินเขาใช้โยโหฮิ้วด้วยนะ มันไม่ง่ายเลยนะที่จะเป็นผอ.เนี่ย ช่วยบอก เกี่ยวกับ ประสบการณ์งานต่างๆในอดีตมาได้ไหม อ๋อ อันนี้เป็นบทสอนเกมนะครับบทสอนเกม อ๋อผมเป็นผอ.มาครั้งแรกครับผมยังไม่เคยเป็นผอ.จากที่ไหนมาก่อนเลยโอเค try to move camera โอเค try to move นะครับผม ใช้เมาส์ขวานะฮะเมาส์ขวา อ๋อเมาส์ขวาอย่างนี้โอเค use scroll wheel zoom in zoom out โอเคใช้เมาส์กลาง หรือว่าปุ่ม Z หรือว่าปุ่ม C บนคีย์บอร์ดเพื่อ rotate อ๋อ สถานที่แห่งนี้นั้นมีชั้นมากกว่า1ชั้น Let me show you upstairs ทางขึ้นบันไดเหรอ ใช่ไหม อ๋อ โชว์ชั้น2เฉยๆโอเค upstairs แปลว่า upstairs อ๋อ upstairs แปลว่าชั้นบนแปลว่า แสดงให้หน่อยว่าแบบชั้นข้างบนคือชั้นที่ไหนใช่ปะโอเคได้แล้วก็ไปชั้นล่างนะครับไปชั้นล่างอย่างนี้โอเคชั้นบนชั้น2เหมือนว่าคุณจะพร้อมแล้วนะ ปั๊บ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 โอเคฮะ อันนี้คือ สวัสดีท่านผอ.เราจะแนะนำเป้าหมายของเราให้คุณได้ฟังนะโอเคอย่างแรกเลยนั้นพวกเรานะครับก็จะต้อง รับนักเรียนมาจาก ทุกหนทุกแห่งนะครับผม แล้วก็ให้การยอมรับพวกเขาในแบบที่พวกเขาต้องการข้อที่2เนี่ยรับนักเรียนเข้ามาในห้องเรียน เพื่อให้พวกเขานั้นได้รับแต้มความรู้อันนี้ใช่ปะแต้มความรู้บวก1บวก1บวก1ใช่ปะ ข้อ 3 ก็คือในทุกๆสัปดาห์เนี่ยคุณครูเขาจะจัดสอบ ให้กับนักเรียนนะครับผม และเมื่อนักเรียนผ่านการสอบไปแล้วเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าแบบไอ้นี่คือผ่านการสอบแล้วแบบจบการสอบนะแบบสอบจบแล้วอะไรเงี้ยปิดเทอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจ เมื่อนักเรียนสอบผ่านไปแล้วนะครับโรงเรียนก็จะได้แต้มผลงานนะครับผมเพื่อมาใช้สำหรับพัฒนาโรงเรียนโอเค แปลว่า คือเราต้องเอานักเรียนมาให้มันเก่งๆใช่ไหมแล้วแบบพอนักเรียนเรามันเก่งขึ้น เราก็จะเอามันไปสอบ แล้วพอเอาไปสอบเนี่ย ถ้าหากมันสอบผ่านเนี่ยเราก็จะได้แต้มมาพัฒนาโรงเรียนโอเค Tutorial โปรแกรม Smart School นะครับ คุณสามารถเพิ่ม คะแนนของโรงเรียน ด้วยการ renovate โรงเรียนของคุณนะครับผม รับนักเรียนใหม่เข้ามา แล้วก็อะไรอีกมากมาย ต่อไปก็คือ เรามาทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยมีแต้มสูงขึ้นด้วยการอัปเกรดโรงเรียนกันเถอะ เราจะมองตัวนี้เป็นเป้าหลักนะครับผม โอเคว่างั้นเป็นจุดหมายปลายทางเป็นเป้าหลัก โอเคครับ เริ่มเลย ทำยังไง เดี๋ยว <laughs> ทำความสะอาดลง อ๋อ ทำความสะอาด Facility ที่มันถูกทิ้ง Facility เนี่ยก็คือพวกแบบสนามเด็กเล่นมานั่งหรือ ห้องน้ำอะไรพวกนี้นะครับ สวนหย่อมอะไรเงี้ย อันนี้คือ Facility นะครับ ยินดีที่ได้พบคุณท่านผอ. ฉันเป็นคนก่อสร้างของคุณที่นี่Building Consult อ๋อ เขาเป็นคน consult เรื่องการก่อสร้างแล้วกันนะครับผมบริกจอห์นสัน สิ่งก่อสร้างที่นี่ถูกใช้มานานแล้ว ฉันแน่ใจว่าคุณนั้นคงไม่อยากให้นักเรียนของคุณต้องเห็นอะไรที่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มันดูโง่มากเลย เรามาทำให้มันดูเรียบร้อยกันเถอะ โอเคฮะ ได้ได้ อันนี้คลิกทำลาย Facility Furniture และต่างๆนะครับผม ก็คือตรงนี้ใช่ไหม เหมือนว่าเขาอยากจะให้เราทำลาย สองสิ่งนี้นะ กดที่นี่ อ๋อ shortcut เป็น X อันนี้เขาให้เราพังอะไรอะ แบบ Demolish every dispute ทำลายทุกอย่างที่พังในห้องทุกอย่างเลยเหรอ พังห้องเลยได้ไหม <laughs> อ่ะอ๋อ โอเค แปลว่าเขาน่าจะให้เราพังห้องเลยนะฮะ แล้วเราต้องพังสองห้องนี้เหรอ มันต้องได้ซ่อมตรงนี้แน่ๆเลยว่ะ สร้างห้องเรียน พวกเราไม่เคยเห็นที่แห่งนี้ที่แบบสะอาดขนาดนี้มาก่อนเลย เราสามารถที่จะโฟกัสให้วันแรกของเราเนี่ย สร้างห้องเรียนให้เสร็จในวันแรก โอเค เพื่อที่จะ รับนักเรียนมาเขาต้องการให้เราสร้างห้องเรียนให้เสร็จภายในวันแรกใช่ไหม อันนี้คือวันแรกใช่หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นเกรดหนึ่งอันนี้อ๋ออันนี้เป็นสกอร์ เรื่องวันนี่ผมยังไม่แน่ใจนะฮะ เฮ้ยแต่ อ๋อ มีนี้ด้วย โอเค อ่ะ confirm คลิกเพื่อสร้าง อ๋อ บน panel นะครับผม ก็จะมี สิ่งให้สร้างมากมาย Facility Furniture โอเค สร้างห้องเรียนหนึ่งห้องเรียนนะครับผมสร้างทำให้มันน่าอยู่ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในแบบที่ควรจะมีเนาะ อ่ะ เราจะมาสร้างในห้องนี้ตามแบบ tutorial เขาบอกกัน โอเค อย่างแรกก็คือ Facility Classroom อ๋อ เป็นหมวดหมู่อย่างนี้ใช่ไหมครับผม อันนี้คืออะไรอะเก้าอี้ไหมเก้าอี้แหละ อ่ะ เออ ไม่น่าใช่ ผมว่าไม่น่าใช่ remove ก่อน remove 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 ก่อน remove โอเค อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นกำแพงเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ เดี๋ยวเพิ่งนะ ผมเดา มันเป็นกรอบ1 ต่อ 1ใช่ไหมเมื่อกี้ เพราะงั้นมันอาจจะหมายความว่าไอ้นี่คือขอบเขตของห้องเรียนแปลว่า น่าจะหมายถึงอันนี้ปะ โอเค น่าจะหมายถึงอันนี้ขอบเขตของห้องเรียนโอเค ทีนี้คลาสเราคลาสห้อง1/1นะครับผมมาแล้วทีนี้ make <laughs> ทำประตูนะฮะต้องมีประตูด้วย ประตูอยู่ในหมวดนี้โอเค ประตู อ่ะตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ request blackboard นะครับ blackboard เฮ้ยมันเล็กมากเลยนะ เราอยากจะให้ห้องเรียนเราหันไปทางไหนอะคือตอนนี้เราอยากจะให้นักเรียนเนี่ยโฟกัสมาที่ ฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นทางเดินแบบทางเดินเด็กมาโรงเรียนใช่ไหมเราไม่อยากให้เด็กไปโฟกัสตรงนั้นเผื่อเราต้องทำหน้าต่างทำอะไรพวกเนี้ยเพราะงั้น เอ๊ะ ไม่ดิ คือถ้าอย่างนั้นนะถ้าเราทำตรงนี้ใช่ไหมแล้ว เราทำหน้าต่างตรงเนี้ยเด็กนักเรียนข้างนอกเขาก็จะมองเห็นข้างในไง เพราะเราต้องทำบอร์ดตรงนี้เราต้องทำบอร์ดตรงนี้ถูกแล้วทำบอร์ดตรงนี้เป็น blackboard ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำหน้าต่างสภาพแวดล้อมตรงนี้เองโอเค อ่ะ blackboard ทำ blackboard แล้วโพเดียมเป็นที่ของครูประจำชั้นไอ้ตรงอีโมจิรูปคนตรงเนี้ยก็คือเป็นของครูใช่ไหมฮะแล้วก็จะเป็นที่ของนักเรียนแปลว่าคุณครูต้องอยู่หน้า blackboard เลยใช่ปะประมาณเนี้ยโอเคเราก็จะวางไปตรงนี้เราได้สกอร์แล้วก็ได้เงินมาอีกสร้างโต๊ะนะครับผมโต๊ะตรงนี้ อีดอกจันนี่คือที่มันอยู่ใน quest ปะหรือยังไงเราต้องหันหน้าเข้าหาครูนะครับก็หันหน้าไปประมาณนี้แล้วกันต้องการ1โต๊ะเหรอโต๊ะเดียวเหรอ โอเคฮะเด็กหน้าห้องครับเด็กหน้าห้องโอเคเด็กหน้าห้องลองเพิ่ม โอเค ตอนนี้เราก็ ทำเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูโหมดอื่น ดันสวัสดีครับผมคือเอดิสันหลิวนะครับเป็นครูที่ปรึกษาครูที่ปรึกษาของที่นี่นะครับผมนักเรียนของโรงเรียนนี้คือรากฐาน มีคำที่แปลสวยกว่านี้ไหม นักเรียนนั้นคือรากฐานของโรงเรียนแล้วกันประมาณนั้น โรงเรียนจะดีได้นักเรียนก็ต้องดีตามไปด้วยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมคอมมูแถวๆนี้โอเคเยี่ยมชมชุมชน ไปดูกันได้เลยรับทราบโอ้โหอพาร์ตเมนต์นี่โรงเรียนเราเมื่อกี้มันดูแปลกแยกไหมพอเราไปเห็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยโรงเรียนเราแปลกแยกมากเลย ฮะเดี๋ยวมาดูครับคุณลินเราบอกคุณ <laughs> ดูอันนี้คือผู้ช่วยเรานะฮะแล้วก็นี่คือท่านผอ.ของเราตัวผอ.ของเรานี่เล็กกว่า เด็กตรงนี้อีกนะเล็กมากเลยอ่ะตัวเล็กมากเลย ที่นี่คือที่ที่ อ๋อนักเรียนชอบมาสุมหัวกัน <laughs> ใช่ไหมชอบมาสุมชอบมาพบปะกันใช่ไหมโอเคได้ที่นี่นั้นเต็มไปด้วย เด็กในชุมชนมากมายที่อยากจะเริ่มเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้แถวๆนี้อ๋อ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาน่าจะตะโกนถามใช่ไหมเขาน่าจะตะโกนถามว่า มีใครอยากจะมาเรียนไหมหรือเปล่าใช่ไหม เออน่าจะถามประมาณนั้นนะเมื่อกี้พวกเราจะ renovate นะครับผมแล้วก็ สำหรับนักเรียนที่สนใจก็ลองส่งใบสมัครมาดูนะ โอเค แอปพลิเคชันแปลว่าใบสมัครนะครับเผื่อใครไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ผมเองก็จึ้งเหมือนกันตอนเจอครั้งแรกดูนักเรียนที่นี่เหรอ หรือนักเรียนโอเคอันนี้ พบปะนักเรียนนะครับผม renovate ระบบรับสมัครใช่ไหมแปลว่าอ๋อเหมือน ให้เดานะเหมือนเราจะทำจุดๆเนี้ยเป็นจุดรับสมัครเรียนใช่ไหมฮะแล้วก็โอเคทำ Are you sure to want student here อ๋อต้องการจะไปรับสมัครนักเรียนที่นี่ใช่ไหมที่นี่ใช้งบ 1,000 นะโอเค Warden โอเคฮะ เอ๊ะมาหาว่า Verdant ปะ Verdant Valley โอเคฮะ เราจะวางไปที่ Verdant Valley นะครับผมนักเรียนใหม่เนี่ย จะมีเฉลี่ยแล้วประมาณ9คนต่ออาทิตย์นะที่มาสมัครเรียนที่นี่ อ๋อแปลว่ามันน่าจะมีที่ให้เราแบบไปตั้งบูธรับสมัครนักเรียนใช่ไหมแล้วบูธแต่ละบูธอ่ะก็จะมี นักเรียนที่แบบ ถ้าหากชุมชนนั้นมันแออัดเอ้ยชุมชนนั้นมีนักเรียนมากมายมีเด็กเยอะอะไรเงี้ย มันก็จะมีเด็กมาสมัครเรียนเยอะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะโอเคเดี๋ยว confirm โอเคฮะเปิดรับสมัครเลย Open Admission Open Admission นะครับผมนักขายพนักงานขายของเรา อันนี้คือ Sales Manager อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้แต้มแมวเหรอมันคืออะไรแมวกับความรู้เหรออันนี้ knowledge point นิดอ๋อ knowledge point 63 63 63ขวาเนี่ยผมพอเข้าใจว่าแบบคือความรู้แบบนักเรียนต้องมีความรู้ประมาณเท่านี้นะแต่อีทางซ้ายนี่คืออะไรอ่ะก็คือถ้าหากว่านักเรียนสอบผ่านใช่ไหมเมื่อกี้ตอนที่เราอ่านอ่ะก็คือถ้าหากว่านักเรียนเขาสอบผ่านเนี่ย เราก็จะได้แต้มผลงานมาอัพโรงเรียนของเราใช่ไหมฮะแต้ม humanity โอเคก็เราก็จะได้แต้ม humanity มาแล้วก็แต้มวิทยาศาสตร์เหรอมันไม่ได้ระบุว่าเป็นแบบเป็นความรู้นะมันระบุว่าเป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็จะได้เงินมาอีก800นะครับผม ต้นทุนในการรับนักเรียนคนหนึ่งมาก็คือประมาณ160เยนนักเรียนแต่ละคนนี่จะมี ความยากในการดูแลด้วยใช่ไหม Detail of student type ครับนักเรียนประเภทนี้เนี่ยความดื้อด้วยกันความดื้อ ระดับหนึ่งเหรอแต่ว่าแต่มันเป็น PPL อ่ะ people ไม่แน่ใจ average capability หรือความสามารถโดยเฉลี่ยนะฮะถ้าเป็นเกมทั่วไปก็จะเป็นแบบ strength int agi อะไรประมาณเนี้ย แต่อ๋อโอเคเดี๋ยวเรามาดูจากไอคอนที่เราไม่ค่อยจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ อันแรกเนี่ยเหมือนเป็น อันแรกเนี่ยเหมือนเป็นกระดาษกับปากกานะ น่าจะเป็นแบบความสามารถในการเรียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อันที่สองน่าจะเป็นหลอดไฟนะ เป็นหลอดไฟความคิดสร้างสรรค์ปะอันซ้ายล่างเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ อันซ้ายล่างเนี่ยผมดูไม่ออกแล้วว่ามันเป็นรูปอะไรอันซ้ายล่างนะครับผม แล้วก็ทางขวาสุดขวาล่างเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อและการเบ่งกล้าม นิสัยของนักเรียนคนนี้เนี่ยเหมือนจะขี้ลืมนะครับ forgetful นะ ขี้ลืมเป็นครั้งเป็นคราว แล้วก็ <laughs> background บ้านรวยนะฮะ คนนี้บ้านรวยนะคนนี้บ้านรวย โอเคครับผม คนนี้บ้านรวยมาก บ้านรวยก็ทำไมมาเรียนที่นี่วะ บ้านโรงเรียนกูนี่จนๆมากเลยนะ โอเค อ่ะ รับไปรับไป อันนี้คือนักเรียนที่สมัครเข้ามาเหรอ รับทั้งหมด ตอนแรกต้องรับหมดก่อนแหละทำไมมันติดลบอะรายชื่อนักเรียนใหม่ของเรานะครับผม ก็จะมีโทมัสนะครับผมเบสโทมัสนะครับ ลูซี่วิลสัน แจ็คสันเดวิสนะครับผม เป็นคนขี้ร้อนเนี่ยนะคนนี้ ร่างกายเขาค่อนข้างจะรู้สึกร้อนนะครับผมหากว่าอุณหภูมินั้นสูงกว่า 25 องศา 25 องศาบ้านกูนี่คือ 25 องศาบ้านเรานี่คืออบอุ่นนะ โอ้แต่ว่าเขาจะรู้สึกร้อนมากเลยแบบรู้สึกเหงื่อตกอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าเขารู้สึกว่าอุณหภูมิที่นี่มันมากกว่า 25 องศานะฮะ อันนี้เขาชื่ออะไรอะเทเลอร์อะมีคำว่าเทเลอร์แน่ๆผมไม่เทเลอร์แหละอะอะไรอะไรสักอย่างเทเลอร์โอเค รับทั้งหมดเลย อันนี้ all student นะครับผมเอาล่ะ ได้เวลารับนักเรียนใหม่นะครับผมเข้าห้องเรียนแล้ว ต้องพบกับครูโฮมรูมครูที่ปรึกษาใช่ปะ homeroom teacher นะครับ confirm ไป อันนี้คือห้องเรียนที่เราสร้างไว้นะครับผม อันนี้1/1รับนักเรียนปี1เข้ามาในห้องเรียนแล้วก็พบกับครูประจำชั้นนะครับผม เราต้องทำยังไงอะ select classmate no member select all 4 คนเหรอ นี่ไง Noah โอเค Noah Taylor นะครับผม Noah Taylor อ๋อ เป็นห้อง A นะ ห้อง A ห้อง A ไม่ใช่เด็กเก่งทุกคนนะครับ ห้อง A อาจจะหมายแบบห้องกห้องขออะไรอย่างนี้นะ เออ เผื่อบางคนอาจจะเข้าใจผิด รับมาทุกคนนะครับผมครูโฮมรูมหรือว่าครูที่ปรึกษาเนี่ยอยากจะจัดการนักเรียนหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับปัญหาด้านวินัยของนักเรียนนะ ประมาณนั้น select homeroom teacher เลือกครูที่ปรึกษาเหรอ คุณลิน อ๋อมีบอกด้วยว่าตอนนี้ในโรงเรียนของเรามีใครบ้างนะฮะทางนั้นตอนนี้รบกวนคุณลินนะฮะมาดูแลเด็กให้ผมหน่อย <laughs> ตอนนี้ผมมีแค่คุณลินคนเดียวนะ โอเค ผมมีแค่คุณลินคนเดียวตอนนี้ ตอนนี้ห้องเรียนของเราก็เตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม unpause ได้เลยเพื่อให้โรงเรียนของเรานั้นดำเนินชั่วโมงเรียนต่อไปได้นะครับผม นักเรียนและคุณครูนะครับก็จะ start a new day อ๋อโอเค เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ โอเคครับ วันนี้เลย confirm นึกถึง The Sim ว่ะ The Sim ไม่ใช่โรงเรียนเหรอ speed คูณ1นะฮะ เอ๊ะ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 มีอะไรมา มีอะไรกำลังมา เฮ้ย นี่ไงนี่ผอท่านผอคะโรงเรียนเราประตูเราอ๋ออ๋อรับนักเรียน โอ้รับนักเรียนนะฮะรับนักเรียน อ๋อรับนักเรียน เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนมีเงินเด้ง อ๋อ รับนักเรียนเข้ามา นักเรียน <laughs> น่ารักจังคุณครูโบกมือแบบแอ๊ะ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 เมื่อกี้ ผลลัพธ์น่าผิดหวัง พ่อแม่ของพวกเขาหรือพ่อแม่ของเด็กๆเนี่ย เขาคิดว่า เด็กพวกเนี้ยไม่ฉลาดพอที่จะเรียน เดี๋ยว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  smart enough to study เลยเหรอหนักไปไหมทุกคนนะสามารถเรียนได้นะครับผมเหมือนที่ผมเองนะตอนนี้ก็เรียนภาษาอังกฤษไปกับทุกคนนะเออ แต่พวกเราไม่ได้เชื่อแบบพวกเขาเออพวกเราไม่ได้เชื่อเหมือนกับพวกเขานะครับ โดยพวกเราเชื่อว่า Princess เนี่ยเออโรงเรียนเจ้าหญิงเนี่ย สามารถทำให้ดินแดนแห่ง เวอร์ดันวอลเล่นะครับผมทำให้ฝันของพวกเขาเนี่ย ทำให้ฝันของพวกเรานะของ make our dream come true ฝันของพวกเราเป็นจริงได้นะครับ โอเค confirm ไป New student นี่เฮ้ยโรงเรียนใหม่เหรอ นี่ exciting มากเลย วิเศษวิโสมาก อู้ เอาละอันนี้ โอเค student course นักเรียนของคุณพร้อมเรียนแล้วนะครับผมนักเรียนทั้งหลายก็พร้อมเรียนแล้ว โอเค New Line of School สร้างคอร์สเรียนเหรอ อ๋อ วางแผนการเรียน1อาทิตย์นะครับผม เราจะมาวางแผนการเรียนกันมาคู่มือผอเหรอ คู่มือผอนะครับผม อันนี้อาจจะหมายถึงเรียนทั่วไปนะ เรียนทั่วไป เรียนวิทยาศาสตร์ เรียนการกีฬา แล้วก็เรียนศิลปะ ถ้าอยากเป็นเขาเรียกอะไรนะ เบสบอลเหรอ ถ้าอยากเป็นเบสบอลนะครับ ก็ต้องเรียนด้านกีฬา ถ้าอยากเป็น อันนี้มันหุ่นยนต์นี่หว่า ถ้าอยากเป็นนักออกแบบนักนู่นนี่นั่นอะไรก็เรียนวิทยาศาสตร์ไป โอเค ก็เป็นไกด์ประมาณนี้นะครับผม ที่นี่มี หลักสูตรที่แตกต่างกันประมาณ 4 หลักสูตรนะครับผม แล้วก็ แล้วแต่ว่านักเรียนนั้นเขาจะอยากเรียนอะไรนะฮะ นักเรียนแต่ละคนนั้น นักเรียนแต่ละคนก็จะได้รับแต้มความรู้ ที่แตกต่างกันทั้ง 4 แบบเนาะแต้มความรู้ที่แตกต่างกัน แล้วก็นักเรียนที่ฝันอยากจะไปทางด้านกีฬาเนี่ยก็ต้องไปเรียนเกี่ยวกับเรียนคอร์ส sport นะครับผม แล้วก็ใครที่อยากเป็นทำหุ่นยนต์เนี่ยก็เรียนวิทยาศาสตร์เหรอ โอเคทำให้แน่ใจว่าคอร์สการเรียนของคุณนั้นเนี่ยเหมาะสมกับนักเรียนของในคลาสเรียนนะครับผม โอเค ก็จะมีอยู่ประมาณ 4 คอร์สนี้เป็นหลักๆใช่ไหมโอเค อย่างเช่น โอเค เกี่ยวกับการเรียนนะครับผม about education อันนี้ก็เป็นค่าความสามารถของนักเรียนใช่ไหม เกี่ยวกับการศึกษาเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นห้อง ที่นั่งว่างเปล่าในห้องเรียนนะครับ ที่ไม่มีนักเรียนนะ โอเค อันนี้ <laughs> เอาง่ายๆก็นักเรียนสอบตก นักเรียนสอบผ่านแล้วก็แบบนักเรียนแบบโอ้โหคะแนนเต็มเลยนะครับผม อันนี้แบบเด็กกลางห้องเออเด็กเด็กกลางๆนะครับ ไม่ได้เก่งมากแบบพอไปได้อะไรอย่างนี้ ส่วนนี้คือเด็กฉลาดนะครับ ผมเป็นเด็กฉลาด แล้วก็นี่ก็คือ เด็กสอบตกแล้วกันเด็กไม่ผ่านค่าเฉลี่ยนะ อาจจะต้องติดรอโดน retire ไปอะไรประมาณนี้ โอ้โห หน้าต่อไป คะแนนความรู้ของเรานะตอนนี้แล้วก็เป้าหมายความรู้ target point อ๋อ target knowledge point แปลว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะมีความรู้พื้นฐานประมาณตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีขีดสีแดงตรงเนี้ยที่เป็นแบบเป็นค่ากลางว่าแบบเอ้ยคุณต้องมีความรู้ถึงประมาณนี้นะเป็นแต้มความรู้ ที่นี่จะมีการสอบนะครับผม ที่นี่จะมีการสอบทุกวันที่ 5 ของสัปดาห์ ถ้าแปลเป็นไทยบ้านเราก็ถ้าเป็นไทยบ้านเราก็แบบวันศุกร์ไหมเออทุกวันที่ 5 ของสัปดาห์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรอย่างงี้วันที่ 5 นะครับผมแต้มความรู้ของนักเรียนแต่ละคนนั้น มีผลต่อการสอบให้ that point will determine the exam result นักเรียนนะครับผมนักเรียนที่บรรลุเป้าหมายแล้วกันอ่ะนักเรียนที่แบบบรรลุเป้าหมายในสัปดาห์นั้นๆเนี่ยนักเรียนที่บรรลุเป้าหมายการสอบในสัปดาห์นั้นเนี่ย การสอบนะผมก็จะได้แต้มไปลงแต้มพัฒนาโรงเรียนก็คือแต้มอีพวกเนี้ยใช่ไหมเนี่ยแต้มพวกเนี้ยเออพวกนี้ โอเค นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ในทุกๆการสอบเนี่ยนักเรียนก็จะสำเร็จการศึกษาเออคือสอบหนึ่งครั้งสำเร็จการศึกษาแล้วเออไวเนาะสอบ5วันแล้วจบเลยนะครับผม นักเรียนก็จะโอเค สอบ นักเรียนก็จะสำเร็จการศึกษานะครับผมแล้วก็ขึ้นไปชั้นเรียนในระดับต่อไปนะฮะหลังจากที่ ผ่านขั้นที่ 3 ไปแล้วเนี่ยหรือจบปี 3 ไปแล้วแล้วกันจบปี 3 ปุ๊บก็จะเป็นการสอบ final สอบ final และเมื่อสอบ final ปุ๊บนักเรียนก็จะสำเร็จการศึกษาอย่างเป็นทางการก็ไม่ต้องไปเรียนต่อนะครับผมแล้วก็นะครับผมหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้สอบ final เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะถูกรับเข้ามหาวิทยาลัยที่ยอมรับพวกเขานะครับผมแล้วซึ่งการที่เขาได้เข้ามหาวิทยาลัยได้เนี่ยมันก็จะทำให้โรงเรียนของเรานั้นได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้น นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ผมแปลถูกผมพยายามแปลละ โอเคครับ กำหนดตารางเรียนเพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนจะสอบผ่านใช่ไหม pass rate มีโอกาสสอบผ่านแล้วกัน ตอนนี้เราเรียนคลาสแรกคือนี่เหรอ โหคุณลินนี่เขาสอน5คลาสสอนทุกวิชาเลยมั้งเนี่ยคุณลิน confirm ไปนะครับผม อ๋อโอเค จะให้สอบผ่านใช่ไหม ตอนนี้เราควรจะมุ่งในด้านอะไร คือเรามีอยู่5วันฮะ เรามีเรียน5วัน แต่ว่าเรามีอยู่ทั้งหมด4คอร์ส เดี๋ยวไว้ part หน้าเรามาจัดตารางเรียนด้วยกันนะครับผม วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้กันก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไว้ part หน้าเรามาจัดตารางเรียนแล้วก็มาเริ่มเรียนกัน นะครับสำหรับวันนี้ทุกคนที่ติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมมีคำแนะนำอะไรก็แนะนำได้นะครับแปลผิดแปลถูกคอมเมนต์ได้นะครับ ผมกำลังฝึกภาษาอังกฤษจากเกมอยู่นะ ผมไม่ได้ไปเรียนมาก็ผมพยายามเต็มที่แล้วนะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยๆกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย